เอาพี่น้องเอ้ยเกิดหยังขึ้นบัดนี้เนาะ
เออบ่เข้าไปก็ย่าเขาว่าหยอกชื่อ
พอดีมาแล้วก็เสียงไห้แซวๆอยู่
เพิ่นบ่ได้ฮู้จักเพื่อนได้ขนาดเฮายังบ่ได้ฮู้จักเออก็
แม่นยังมาบัดนี้คือไห้บ่บัดนี้นะคือไห้บัดนี้โอ้โอ้อยู่
เด้ถามสแตลนี่
บ่ไอ้แตวมาผู้หันคือจังว่านะ
เออมามามาถามดูไอ้ไอ้ไอ้บ้านเอสิถามเบิ่งว่าเมื่อวานนี่มาจากโมงค่ะเมื่อวานนี่
วันเจ็ดโมงปลาย
เจ็ดโมงก่อนกลางคืนน่ะ
เออแล้วก็สิบเอ็ดโมงครึ่งเพิ่นออกที่เฮือน
สิบเอ็ดโมงกลางคืน
โดย
ไปจากเพื่อน
ป๊าดพี่น้องเอ้ยวีพาข้าวทิ่มได้เนี่ย
แต่มาบ่ได้ว่า
บ่
โอ้
มีแต่คนเว้านำ
สั่นกับเสียงแดดเลย
เอไอ
เออ เอ ไอ
เว้านำโทรศัพท์
เออ
นี่มาแกะให้มันมาแกะให้มัน
โอ้ยอ้าว
ซิมเพิ่นก็ถอดออกอันเฟซเพิ่นก็ลบถิ้ม
แล้วโทรศัพท์ใครตัวนี้
โทรศัพท์เพิ่นนั่นแหละ
ศัพท์เจ้าเลยค่ะ
โทรศัพท์ข้อยก็อยู่นำข้อยก็เบอร์โทรมีอยู่นำโทรศัพท์จักเบอร์ผู้ใดเขียนว่าแก่น
อ้าวแม่น
แต่ย้านแท้สาวแต๋วนี่เฮ็ดแนวใดอันนี้
เนาะ นี่คือเสียงโอ้อยู่ห้องไห้แบบนี้
บ่แม่นผัวเราดอก
โอ้ยเพิ่น
โอ
เราบัดให้อัน้
ยพี่น้อง
เนาะ
อีตนเด้
ไม่ไม่ไม่ทำไม่
ว้าบ่าวไลสิเข้าไปแล้วบ่น่ะ
อ่านั่นบอกในบ้านมา
ระวังเด้อบ่าวไลระวังได้ว่ะ
อ่าช่วยหน่อยเด้อ
เอาแล้ว
เด้อเพิ่น
ข้อย
จักสิหาหยังได้อเฮ้ยซอยแถวนี้ก็บ่ได้มีหยังได้อเฮ้ย
น่าจะซอยเบิ่งนะข้อย
ไป
โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางบ่าวทองใสเพิ่นเข้าไปเบิ่งเนาะ
ป่าบ่
ที่ช่วยถิ่นเลย
ไอ้
จังไดเฮ้ยเนาะ
อะไรเพิ่นบ่กล้าเข้าไปเพิ่นน่ะเข้านำกันเพิ่นนะ
เข้าหลายคนนะเนาะ
มามามาข่าวน้ำ
หลายคนเข้าไปนำกัน
เอ้าวันนี้มาหลายคนนะ
เตรียมเด้อ บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดเด้อข้อย
แจ้งเลย
ปิดปิดติ๊บข่าวนะเอาเอาลงมาลุมมีติ๊บข่าวแล้วหน่อยมัน
บ่ได้ดู
เจ้าเคยไอ้รู้จักกับเราบ่ถึงว่าเราไปนอนนำ
ไปนอนนำอ้ายจ้อยบ่วานนี่นะ
ไปบ้าน
ที่ ดูฟังมาตอนกูยังอยู่กูเฮ็ดเดี๋ยวนี้
ตอนเรายังอยู่คือเฮ็ดอันนี้แล้วอ่ะ
หืม
ตอนเรายังอยู่คือบ่เฮ็ดอันนี้แล้วอ่ะ
เฮ็ดไผเฮ็ดหยังถามน้องดูหั่น
จากแล้วแต่ว่านั่นแหละแต่ว่าเนาะไอ้สิมีหมอเทียบมาเว้าสื่อสารนำได้ซั่น
อืม
เราว่าพังบ้านพังหยังไว้ในโฮ
เว้าบ่ได้เด้เฮาก็เนาะ
กูไม่ใส่เรื่องกูยิงเขาได้มั้งกูยิงมาได้มั้ง
ในหยังนี่เหรอ
โอ้ยข่อยข่อยพังเบิ่งเลาเว้าคล้ายๆมีแนวอันว่าสิงร่างเราเด้
เออเนาะคันแบบบ้านเฮานี่ห่วยว่าพ่ออยากไปหาเพิ่นผู้ใดอยู่
เออ
แต่ให้สร้างเป็นแท้นี่พี่น้องเอ้ย
เห็นไหมเนาะ
เนาะ
แบบคล้ายๆอัน
หมุนเบิดเลยนะ
ว้ายเนาะ
ตะหมกเราเว้าแบบเพื่อนบ่ได้ได้ประมาณนี้
อืม
เราไม่กู
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิบ่ฮู
เจ้าพาเรากินเหล้าบ่
เป็นหยัง ปวดสเตล
บ่ได้กินนะเหล้า
พี่น้อง
บ่ได้นอนเมื่อคืนนะบ่ไปเพื่อน
มีปืนมีมาประจำสั้นนี่พี่เนี่ยทุกคนเถอะ
ไปเคยเห็นมาก่อนอยู่ว่า
เคยแล้ว อยู่ถามหาปืนหาพามีช่วงมีสั้น
อ๋อ
เด็กน้ำเลย
เนาะ
เกมพี่พาย
สั้นคือมันใหญ่
คือมันเป็นตาย้านแท้
ถามด้วยเราแม่นบ่ว่าเราชื่อแต่เรายังชื่อพรคือเก่าอยู่บ่ อ่า บ่พร
กูซ้อม
บ่พร
เรา
เรามีสติแล้ว
เมาเหล้าไปจังบ่
เราให้เขาได้ไหม เรา
บ่นะบ่ให้กินนะ กินให้ยังเดานะ กินให้นักหนาไปเลยละ
ผู้ทางนั้นก็ให้ผู้ทางนั้น
ช่วงแล้ว
ช่วงนั้นกินเหล้าเราช่วง
ว่าจังไดเนาะ
ช่วงกินเหล้า
วันนี้ก็สิกล้าไปส่งอยู่บ่บัดนี้
เนาะ
กูบอกว่าบ่ให้แต้มมึงจะแต้ม
อย่าแต่เรามาทำให้เขาแต่เลย
ยับแม่ลุงจอย ถึกปั้นใหญ่แล้วนะ
บอกว่ามันก็หนีป้ากูเลย
ตายพี่น้องเนาะ
บ้านมันก็ยังบ่มา
อ่า
ไปซอยกันได้เด้อวันมื้อ
กำเจาะไว้อยู่นี่ก็พะ
เดาแล้วก่อน
ยังก็เห็นเป็นตาย้านแท้อันนี้
รู้ว่าเอานะแม่เพื่อนนะ ผมเฮ็ดได้เหรอ
เขาว่าน่าใจ
เมียหามาให้
พี่น้องเนาะจักสิว่าจังไดได้แบบ
เรา
มีจอกใส่
โอ้ยเมื่อยแล้วโอ้ยนี่แต่มันจอดแม่หาจับไม้หาพี่หาได้ได้เฮ็ดอะไรก็เฮ็ด
เนาะ เฮ็ดเป็นตาอันตรายแท้นี่
เมื่อกันนะ
ถ้าเฮาอยู่นี่มันบ่ได้
ป้าผู้พี่น้อง
น้องเจยังเหยาะลูกอยู่
ต้องแจ้งในโบสถ์ในบ้านให้ชาวแตวเด้อเด้อ
หัวใจอะไรเจ้าเป็นยังกินตัวเล่นปั่นป้องกันไป
เราเห็นยังกิน
จอกจอกบินเลย
จอกวินบิน
เห็นตกอย่างนี้
ดีแล้วมันเป็นจอกเนาะก็เป็นไม้เป็นตอกเป็นผ้าเป็นนั่นน่ะพอแห้ง
เราใจเลยไหมลิงเลย
ชาวแตวบ่ได้เด้
เราเราเรา
โอ้ยจะไปเอามาให้นะ
มันโมเมนแนวได้เป็นนี่สิมาแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่า
บ่ว่าบ่ต้องเอาเนาะ
ตกใจแล้วเมื่อกี้หัวใจ
กินให้เลอะเทอะได้นะ
ฮะ ไปดูหมอ
ไปเบิ่งหมอบ่หมอหมอพีหมอยังบ่
ค่อยนะย่าน คือข่อยย่านตัวเดียวเลยนี่ข่อยย่านเสือเพ่นอยู่ในหลังเรานะตามที่ข่อยเคยเห็นตัวนี้นะ
เป็นน้ำลายแล้วบ่
เพราะว่าอันนี้ก็จักแม่นยังข่อยเคยเห็นนะ
เสือเราเองบ่
บ่ได้แตกต่างหยังบ่ถามมึงก่อนเพราะว่าอยู่ดีๆเดี๋ยวจังเป็นนั่นจังนั้นทำบ่ไปดิ้นไปหยังเฮ็ดแนวบ่ดีมาบ่ต้องไปเบิ่งอันนั้นนะ
อันนี้ว่าบ่ได้
ให้ให้เซาเตียว
เพราะว่านั่งอยู่ดีๆให้โอกๆมานั่นบ่ได้เห็นหยังนั่นเขาจังพาไปหั่นนะนี่
มาเราก็บ่ได้นอนอยู่นี่ไปนอนอยู่เฮือน
แต่เพิ่นเฮ็ดหยังมาเนาะ
ก็บ่ฮู้ว่า
ไปนอนไส
ยัง
แต่ว่าแต่ว่าคอยถามแล้วก็ถามว่าตอบแบบลูกผู้ชายได้เด้อป่ะเบิดจิกมิดป่ะมิดนึงล่ะวะตอนเช้ามาก็ใส่เหล้าขาวไปน้ำล่ะวะ
เมาเหล้าว่า
เราคุ้มไม่ค่อยกินเหล้ามันอยู่ตอนมากัน
เมาเหล้าก็คือสิเป็นอันนี้
เออวันนี้บัดเราลายไปแบบที่นะ
คนบ่เคยกินหลายแล้วนี่ไปกิน
แนวถ่วง
ผมไปนอนแต่เช้าไม่ได้นอนเลย
เรามาอยู่นำเจ้าเจ้าเคยครอบบ่
ก็ขอบแต่ตอนกินเห็ดนะ
มีกินที่กินข้องจนแต่งข้าวขาวข้าวน้ำกันเลย
โตเนาะ
โอ้ว่าแหละเนาะ
ยันว่าเพิ่นไปเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังกับพระเจ้า
เพิ่นบอกว่าวันที่นนพระแต่งพระเขาแน่
จะได้แต่งอยู่บ่
อ่า
เรานี่บ่บอกเจ้าแต่งพาเขา
อ่าเนาะยันว่าเนาะเราอันทูในตัวแล้วเนาะ
ยันคลองเราเองหั่นนะ
ทั้งหูทั้งตาบ่เห็นเนาะ
เราก็บอกอยู่ว่าวันศีลวันพระแต่งพระเขา
เอาเลยเฮ้ยเนาะ
ได้บ่ว่ายังต้องหาพ่อบ่
กินนี่ทำนองว่าเฮือนแต่น่ะมีแต่พระมีแต่หยังเข้าเฮือนบ่ไล่เพิ่นว่า
แม่นเราว่าเราว่าพังไว้เบิดแถวนี้เราว่า
ฟังยังมีแต่กงสดีสิ
อ่า
ว่าพังว่ามีแต่เด็กไหลแล้วว่าเนาะพังแล้วมีแต่เด็กไหล
เออเล็กลายเองและแถวนี้เต็มอยู่นี่นะ
เออ
แม่นแล้ว
เด็กใดมาได้
ดีดิ
เออข่อยก็เห็นคือกันตั้งเท่าไหร่คันเนาะ
โน่นนี่ข้างหน้ามีแต่เล็กนี่ฮอดใต้เด้
ทั้งนั้นเลย
พี่น้องเนาะ
แต่ว่าได้ได้แต่พอเอาหัวนอกแล้วทั้งนี้
ว่าแต่แตวที่ว่าเรามาอยู่น้ำเจ้านี่เราเคยเว้าอย่างแบบที่ปกติ
ทำพังนะเว้าพังนะเว้าดู
ไม่ได้นอนเลยคืนนี้แจ้ง
ยังสิย่างเข้าไปบ่
แต่ว่าเราเคยบอกว่า
โอ้เราสิไปหาเบิ่งบ่
ถามสาวเตวนะแบบว่าเรามาอยู่เราเคยบอก
แบบนั้นเลยน่ะ
โหแท้เนาะ
คำว่าสิไปเบิ่งหมอกับไปดูแลนี่คือจักว่าไล่นี่ไปก็ได้นี่
ไปบนป่าไปนะแม่นแม่ว่าเป็นหยังที่
มันจังไวแน่นะ
เจ้าอันอย่าไปเบิ่งก่อน
ยามเราเป็นแบบนี้ผัดเอาเมื่อโลดลงเทือมัน
เอาเนาะ
เมื่อ
บ่ได้
ให้ไปฮับแล้วนี่
บ่ได้แล้วเป็น
เอาไปคันสิไปเบิ่งไปข่อยสิพาไปไป
เป็นอันนี้บ่มีไปฮับอันรถเด้
รถใหญ่บ่เอารถใหญ่ไปบ่
เอารถใหญ่บ่ไปรถใหญ่บ่
ไปนำกันบ่บ่ได้
ฮะ
ไป
เล็กกี่รถเนี่ย
เดี๋ยว
อันนี้ปัญหาน้ำพอ
เออไม่เดินถ่ายถ่ายนี่ก็ได้เนาะ
พระไผ
เบาไล่แลกกันกล้านี่กัน
ถ้าถ้าเจ้าผู้อยู่กัน
มีแต่เบาไล่
แล้วเป็น
เข้าน้ำกันแล้วคันว่าเป็นอะไรนี่
จมจมจมเลยเทศเดียว มีใจนะว่าเออ อยากแจ้งเอาชื่อไปนอน
เข้าเข้าไปมันแฮกเป็นอื่น
ไปแล้วพี่น้องไปเบิ่ง
ลอยเลยบาดนี้
สไตล์เดียว สิ่งล่างเรา
เป็นไหนท้องใช้เมื่อที่ยังรู้สึกแล้วบาด
ข้าวกินน้ำกันก่อน
อ๋อเฮ้ยมียังคือโหด
กำลังไปเบิ่งหมอบาดกำลังงมงายเบิ่งพี่น้องเอ้ย กำลังไปทำตาบ่เห็นบาด
เนาะมียังคือนั่นแท้
บ่มีทั้งคนซอยเพราะว่า
บ่เห็นก่อน
อ่าเพราะว่า เพิ่นว่าให้เอาเอาไปกุ้มก็ถ้าเป็นนั่นนี่ เอาไปบ่ได้เนาะ
ไผก็บ่ฮับบ่
โอ้มันวุ่นวายสิเนาะ เพิ่นให้เพิ่นก็ใส่ นักขังไว้ก่อนแล้ว
เออเอาไปใส่ขังไว้ก่อนใครกลัวได้ข่อย
แบบเวลาตีไปที่นะเฮาก็เลยแบบบางทีเราช่วงช่วงเมาสินะ แต่เราสงบสติอารมณ์ก่อน เขาสิไปเอาเราขึ้นรถขึ้นลากปั๊บไปที่ก็ห้วย โตรถลุงแห้งเนาะบ่ครับ
โอ้แปรศอกไปรถไปยัง
คนขึ้นครับขึ้นครับ
แปรศอกไปรถไปยังล่ะหลายคนสิบ่แพ้แล้วบ่
ยังยัง
ยังแบบความ
ปรึกษาหมู่นี่แหละ ปรึกษากันหลายคนนี่แหละหมู่คู่สิเอาแนวไหน
ทำได้
สร้างเป็นแท้
ความเห็นนี่แหละเนาะ
ว่าเพิ่นมาก็ให้เราไปอยู่น้ำเพิ่นหัน
ว่าทางเบิ่งสแตลไปเบิ่งหมอมาก่อนเขาเป็นทั้งทีทั้งหยังเขาก็จะได้แก้
แม่นทางเบิ่งทางสแตลก่อน
เพราะว่าทั้งทีบ่มีหยังก็ถือว่าขึ้นกับตัวเราเองบัด เขาก็จะได้ไปแจ้งทั้งเมืองหยัง
แม่น
มีสองอย่างนี่คือทางตาบ่เห็นกับเราเมาเหล้า เมาเหล้า
ปวดเรามีแต่ห้องซ่องเบิ่งอยู่ห่างๆว่ามันสิเป็นจังได
ข่อยสิบ่อยู่แล้วแม่ข่อยหิวข้าวเลยข่อยไป
จะหิวข้าวจะได้เมียบ่ไร
เนี่ยเมียเมียก็ยังบ่ได้กินไปกินน้ำกัน
หิวกัน
ลืมข้าวลืมน้ำเลย
ลืมข้าวลืมน้ำเลย
ก็ว่าว่าไรแล้วข่อย
เป็นอะไรสั
พ่อก็ได้ยินเสียง
มามาบัดสแตลมันว่าโอ้ยบ่ได้เอ้ยมาซอยแน่ว่ะอ่า
บ่ได้กินข้าวติ
บ่ได้ไปแล่นไปหั่นไปหั่นมานี่
แต่ว่าเจ้าแล้วข่อยคือกันแล้วมันหลายชั่วโมงเนี่ยเนาะ
ดาดหัวไปว่ากิน
ฮะ
ดาดหัวจุกไฟได้กิน
ดาดหัวเจ้าแล้ว
เอาอยู่แล้วเกือบถึงทำไม กินนี้จังหวะ ใส่มิโน่มาจะกิน
คำว่าตำแล้วแห้งน้ำเห็นเนาะ
จังหวะจะมีถือยัง
ยังดีที่เป็นโจนะ
ว่าเป็นไม่ค่อนแห้งบ่
เป็นผ้าเป็นมีดแห้งเล็กแต่ว่าเป็นของแข็งแข็งแห้ง
ก่อนว่าเราเป็น
งามงาม ไรกับบ่ได้บ่ได้
เป็นอะไรเจ้า
ยันว่า
บ่
เจ้าผู้เฒ่า
ยันว่า
เนาะมีแต่เรื่องแต่ลาว
นอนเพื่อนเอาคือนี่ นอนหันเอาได้นอน
เจ้า ว่าไปกินลายบ่
บ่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 ได้กินนก
ถ้าเลาะกันกบบ่จัก
เฮามาแต่การเที่ยงคืนนี่ พอดีมาเอิ้นเฮา
มาจากไหนพี่น้อยเนาะโอ้เบิกกันไปเอาตอนนี้ก็มีแต่พังข้าวสาวจ้อย มาพี่น้อยเนาะตอนนี้กำลังไปเบิ่งหมูเบิ่งหมออยู่ โอ้ยพี่น้องผู้เสียงโวโวอยู่ เฮ็ดเป็นตาย้านกะด้อพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่ถ่ายคลิปถ่ายทำมาก็บ่เคยเจอแบบนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย เราไหอาละวาดเนาะพาข้าวเมียแตกมาก็คือแบบ โยนถิ่มมาเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วก็เป็นตาย้านหลาย จักสิว่าจั่งใดเนาะเอ้าบัดนี้ก็มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะรอสาวจ้อยมาบัดนี้เอ้าจั่งใดก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะ เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี